บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดปี หกห้า วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกห้า รู้ผลเพิ่มผ่านไม่ผ่าน ดูเลย คุณผ่านไหม หลังจากที่หลายๆท่านนะครับได้ทำการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในล่าสุดนะครับในปี หกห้า นะครับ การประกาศผลนะครับจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับ มีอีกนะฮะก็คือในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกห้า นี้นะครับ จะรู้ผลเพิ่มแล้วใครจะได้รู้ผลบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันจะเล่าให้ฟังให้หมดในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วเราจะได้รู้ครับว่าคุณเนี่ยผ่านไหมนะครับ ว่าเรียกว่าคุณผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองนะครับอ่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับ อันดับแรกนะครับผมที่เราจะต้องดูกันและรู้กันนะครับ ก็คือ เราต้องรู้สองอย่างนะครับ สองอย่างที่คุณต้องรู้หนึ่งคือคุณเนี่ยลงทะเบียน วันไหนนะครับ ตรงนี้คุณต้องจำได้นะ วันที่คุณลงทะเบียนลงทะเบียนไว้วันไหนนะครับ แล้วสองคือเรื่องของการส่งเอกสาร คุณเนี่ยส่งเอกสาร ใช้คำว่าส่งครบด้วยนะครับส่งเอกสารครบวันไหนหลายท่านนะครับ ต้องมีเอกสารแนบไป เช่น การสมรสการหย่า อะไรต่างๆเนี่ย คือเอกสารที่บ่งบอกสถานะนะครับของตัวคุณนะฮะ ตรงนี้เนี่ยคุณก็จะต้องรู้สองอย่างนี้นะครับ หนึ่งคือลงทะเบียนวันไหน ส่งเอกสารครบ วันไหนนะครับอพอคุณรู้วันแล้วนะครับ คุณก็จะมาดูกันตรงนี้นะครับ เช่นยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยส่งเอกสารลงทะเบียนเนี่ยอาจจะเป็นยี่สิบสาม กันยานะครับ แต่ส่งเอกสารครบในช่วง สิบสี่ ตุลา อย่างนี้ผลคุณจะออกในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาไม่ว่าคุณจะลงทะเบียนนะครับในช่วงไหนอาจจะเป็นช่วง ห้า กันยาถึงแปด ถึง เก้า กันยาเนี่ยช่วงเนี้ยตั้งแต่ ห้า กันยานะครับถึง ยี่สิบเก้า กันยานะครับจนถึง สามสิบ กันยาจนถึง หก ตุลา จนถึงก็คือก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ ห้า กันยา จนมาถึง อ ตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วคุณได้ส่งเอกสารครบเนี่ยภายในกรอบเวลากรอบเวลาไหนนะครับก็คือ สิบสี่ ตุลา ถึง สิบเก้า ตุลานะครับคุณได้ส่งเอกสารครบคุณอาจจะลงทะเบียนมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับช่วง ห้า กันยาหรือช่วงเวลาไหนก็ได้ตามนี้นะครับคุณอาจจะลงทะเบียนที่ผม พาเมาส์ไปนะครับ เนี่ย คุณอาจจะลงทะเบียนในช่วงเวลานี้ตรงไหนก็ได้ผมวงกลมให้ง่ายๆกัน คุณอาจจะลงทะเบียนช่วงเวลาไหนก็ได้นะครับไม่เกี่ยว แต่สำคัญที่ส่งเอกสารครบคุณอาจจะส่งเอกสารครบช่วงนี้หรือคุณอาจจะลงทะเบียน สิบสี่ ตุลาและส่งเอกสารภายใน สิบเก้า ตุลาก็ได้ผลคุณจะออกในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะครับซึ่งผลตรงนี้นะฮะก็จะออกมาเป็นรูปแบบของสถานะนะครับก็จะประกาศว่าคุณได้หรือไม่ได้ซึ่งสถานะต่างๆเนี่ยคุณอาจจะสงสัยว่าเอ้าสถานะมันจะอธิบายอย่างไรได้บ้างนะครับผมมีอธิบายเอาไว้ในเรื่องของสถานะเนี่ยอย่างละเอียดมากนะครับ ก็ บางสถานะยังสามารถแก้ให้ได้สิทธิ์ได้บางสถานะนะครับก็ อาจจะไม่ได้สิทธิ์นั่นเองนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ตรงกับหลักเกณฑ์ของที่จะได้สิทธิ์นั่นเองนะครับ อ่ะคุณก็รอประกาศผลพอประกาศผลนะครับรอบนี้เนี่ยการประกาศผลจะประกาศเป็นสถานะ ก็คือผ่านไม่ผ่านของการตรวจข้อมูลก่อนนะครับคือการตรวจสอบเนี่ยก็จะมีตรวจสอบสองระดับนะครับ อันนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบแปดตุลาเนี่ยจะเป็นการตรวจสอบว่าคุณผ่าน เรียกว่าข้อมูลที่คุณส่งไปเนี่ยไม่ว่าชื่อคุณนะครับอะไรต่างๆเนี่ยตรงกับทะเบียนราษฎร์ตรงกับข้อมูลของภาครัฐหรือเปล่านะครับอันนี้คือเรื่องแรก ก็คือวันที่ยี่สิบแปดตุลาที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอธิบายตรงนี้ก่อน พอคุณอ่าอันนี้คือคุณต้องรู้ก่อนนะอย่างที่ผมบอกสรุปนะครับอีกทีลงทะเบียนวันไหนส่งเอกสารครบวันไหนนะครับแล้วก็ดูตามตารางวันนี้เลยและผลก็จะออกในวันที่แปดตุลาหกห้านะครับตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับคุณก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้วิธีการตรวจสอบสิทธิ์นะเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้หลังวิดีโอนี้ผมทำเอาไว้อธิบายเอาไว้อย่างละเอียดนะครับสามารถไปดูและก็ทำตามได้ นั่นเองนะครับผม โอเค หลังจากที่คุณได้ทำการนะครับตรวจสอบผลนะครับในวันที่ยี่สิบแปดตุลาเดี๋ยวเราจะให้ดูภาพใหญ่นิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับคือการตรวจสอบผลเนี่ย มันจะมีสองอย่างนะครับ การตรวจสอบผลที่เรากำลังทำที่เรากำลังคุยกันในคลิปนี้คือการตรวจสอบผล ความสัมพันธ์กับกรมการปกครองนะครับจะมีทุกวันศุกร์ซึ่ง ยี่สิบแปดตุลานี้ก็ ตรงกับวันศุกร์ เช่นเดียวกันนะครับอ่า อันนี้คือตรวจสอบผล ใน ส่วนแรกนะครับรอบที่หนึ่ง ทีนี้การตรวจสอบผลเนี่ยเขาจะมีพิจารณา อีกอันหนึ่งนะครับตรวจสอบผลตรงนี้เขาเรียกว่าพิจารณาคุณสมบัติคุณสมบัติคืออะไรคือเกณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายได้คุณมีบัตรเครดิตไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ผมเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้นะครับ อ่า อ่าที่ดินของคุณนะครับเกินเกณฑ์ที่กำหนดหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณมีครบ ก็จะผ่านนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้แล้วกันนะครับหลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้ว่า คุณสมบัติของคุณเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าจะผ่านไหมถ้ามันผ่านเนี่ยยังไงมันก็จะผ่านนะครับเพราะว่า ทางภาครัฐเนี่ยเขาดูคุณสมบัติแบบอย่างนั้นเลย นั่นเองนะครับอ่าดังนั้นนะครับคุณที่ฟังคลิปนี้ อันดับแรกคุณต้องผ่านก่อนใน ยี่สิบแปด ตุลานะครับ เอาให้ผ่านก่อน ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยต้องได้สถานะประมาณที่รอตรวจสอบคุณสมบัติอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแก้ไขข้อมูลอะไรอย่างนี้นะครับ คุณต้องรีบไปแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าก็ คือเพราะว่าพอผิดปุ๊บ ถ้าไม่รีบแก้เนี่ย เพราะว่าเขามีกำหนดเวลาในการแก้ด้วย ถ้าแก้ไม่ทัน เขาก็จะตัดสิทธิ์คุณไปเลยนะ ตรงนี้เนี่ยอย่าพลาด อย่าเรื่องง่ายๆนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ลงทะเบียนเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าฟังคลิปนี้อยู่ก็ยังถือว่าทันนะ เพราะลงทะเบียนเนี่ยลงทะเบียน ถึงภายในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ตุลา เพราะเขาขยายเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า อันนี้คือเรื่องสำคัญนะครับ การตรวจสอบผล ผ่านตรงนี้ ผ่านประกาศผล อันแรกก่อนใน ยี่สิบแปด ตุลานี้นะครับ แล้วก็ประกาศผลพิจารณาคุณสมบัตินะครับ ตรงนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอาแล้วถ้าเกิดว่า ผลของคุณเนี่ย ผลของฉันเนี่ย กับผมเนี่ย มันออกแล้วนะครับ อาจจะออกในช่วง สิบหก กันยา ยี่สิบสาม กันยา สามสิบ กันยา เจ็ด ตุลา สิบสี่ ตุลา ยี่สิบเอ็ด ตุลา ในรอบที่ผ่านมามันออกมาแล้ว ต้องตรวจสอบในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาได้ไหมนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าผลคุณถ้าออกว่าผ่านแล้ว แก้ไขข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยก็จบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะชัวร์มั่นใจอีก ก็มันตรวจสอบง่ายๆนะครับ ก็ลองอีกทีก็ได้นะครับ เพื่อเช็คดู เพื่อแน่ใจแบบชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันที่ แปด ตุลาเนี่ย ลองมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง วิธีการตรวจสอบหลังวิดีโอนี้รวมถึงสถานะสำคัญต่างๆนะครับ ผมได้รวบรวมมาไว้หลังวิดีโอนี้ใส่เอาไว้ให้เหมือนกัน แล้วก็คุณสมบัติที่คุณจะทำให้ผ่านนะครับ นอกจากคุณจะผ่านวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาแล้ว คุณต้องผ่านคุณสมบัติอีก ถึงจะทำให้คุณได้บัตรนั่นเอง คุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ให้ คุณไปดูและทำความเข้าใจ แล้วก็รอดูเลยนะครับ ว่าเทียบกับตัวคุณนะครับ ถ้าเทียบแล้วผ่าน ก็จะผ่าน แล้วก็ เตรียมตัวได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า นะครับ อ่า ก็จะได้ใช้สิทธิ์กันทุกคนนั่นเองนะครับ แต่ว่าเริ่มใช้เนี่ยก็จะช่วงปี หกหก ต้นปีนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นมกรานะฮะ อันนี้ต้องดูข้อมูลจากทางกระทรวงการคลังอีกทีนะครับ นี่คือข้อมูลสำคัญล่าสุดครับที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าไม่เลยเพิ่มเติมจากนี้ครับ ผมจะนำฝากทุกท่านก่อนใครสำหรับวันนี้ของท่านจากใจ ผมรักคุณรักษาสุขภาพมากครับ